สวัสดีครับ ผมไอจาก AI IT คลิปในวันนี้เรามีกับสมาร์ทโฟนเพื่อสายเกมเมอร์โดยเฉพาะกับค่าตัวไม่ถึง แปดพัน บาท แต่คุณจะได้ประสบการณ์เพื่อเกมเมอร์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอที่มาพร้อมกับการออกแบบให้สามารถสัมผัสหน้าจอได้อย่างลื่นไหลติดนิ้วเป็นอย่างดีครับ รวมถึงหน้าจอที่เลือกใช้เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ด้วยนะ สู้แสงดีมาก สีสัน contrast ดีมากจริงๆครับ แล้วก็ เอส โอ ซี ที่ใช้งานก็เป็น เอส โอ ซี ที่แรงเพียงพอที่จะนำไปเล่นเกมกับเพื่อนๆได้อย่างสบายใจครับ สมาร์ทโฟนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับฝาหลังเท่ๆแบบนี้ Tecno POVA 6 เขาเก่งและดียังไงไปชมรีวิวกันครับ ครั้งแรกที่ผมได้เห็น Tecno POVA 6 เครื่องนี้ ผมก็รู้ได้ทันทีครับว่าเขาออกแบบมาเพื่อสายเกมเมอร์โดยเฉพาะครับ เพราะฝาหลังมันเท่มีการเล่นลวดลาย ที่เน้นเรื่องของความเป็นเทคโนโลยี เน้นเรื่องของความทันสมัย ในการออกแบบแบบ Dynamic Tech Design จากทาง Tecno แถมมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสาม ทำให้ไม่ว่าเราจะเจอฝุ่นเจอละอองน้ำอะไรก็ตามเนี่ยสมาร์ทโฟนเครื่องนี้จะเอาอยู่กับสายเกมเมอร์ได้เป็นอย่างดี พร้อมพอร์ตในการเชื่อมต่อทั้ง ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ และ Audio Jack สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่อยู่ทางด้านล่างของตัวเครื่อง ตอบโจทย์สำหรับการเล่นเกมที่บางคนต้องการเสียบชาร์จไปด้วย และต้องการใช้หูฟังไปด้วยแบบสายเนี่ย มันก็จะตอบโจทย์เพิ่มอารมณ์ในการเล่นได้เป็นอย่างดีครับ เพราะใช้สองพอร์ตได้พร้อมกันเลย ส่วนหน้าจอของ Tecno POVA 6 เลือกใช้หน้าจอ AMOLED สิบ บิต ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขอบเขตสี ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีความสว่างหน้าจอสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย นิต เอาอยู่ทุกสภาพแสงในการใช้งาน แถมมีสแกนลายนิ้วมือที่หน้าจอมาให้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับ Touch Sampling Rate ของ Tecno POVA 6 เครื่องนี้เขามีค่า Touch Sampling Rate ที่สูงมาก ทำให้มันตอบโจทย์สำหรับสายเกมเมอร์ที่ต้องการการตอบสนองระหว่างนิ้วกับหน้าจอการสัมผัสที่แม่นยำรวดเร็วครับ เพราะ Tecno POVA 6 มาพร้อมกับหน้าจอที่มีค่า Touch Sampling Rate สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย เฮิรตซ์ ครับ เรียกได้ว่าทุกการสัมผัสหน้าจอของเรา นิ้วเดียว สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้ว หรือใครบางคนที่แบบเล่นแบบ สี่ นิ้ว ห้า นิ้วบนหน้าจอเนี่ย หน้าจอของ Tecno POVA 6 เครื่องนี้ ก็สามารถเอาอยู่ได้อย่างแน่นอนในเรื่องของการสัมผัสที่แม่นยำลื่นไหลรวดเร็ว ตอบสนองได้เป็นอย่างดี ถูกใจสายเกมเมอร์อย่างแน่นอนครับ ซึ่งประสิทธิภาพของหน้าจอที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะครับ ก็ต้องมี เอส โอ ซี ที่เพียงพอพอดีในการเล่นเกมด้วยครับ Tecno POVA 6 มาพร้อมกับ MediaTek Helio G เก้าสิบเก้า Ultimate กับแรมภายใน สิบสอง กิกะไบต์ และแรมเสมือนเพิ่มมาอีก สิบสอง กิกะไบต์ ผ่านเนื้อที่ภายใน ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รันบน Android 14 ครอบทับด้วย HiOS 14 ที่มี Game Space และ Game Assistant เพื่อความลื่นไหลและความสะดวกในการเล่นเกม ส่วนแบตเตอรี่ภายในของ Tecno POVA 6 เครื่องนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ หกพัน มิลลิแอมป์อนะครับ กับตัวเครื่องที่มีความบางเพียงแค่ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านี้ แต่ใส่แบตเตอรี่มาได้เยอะใส่มาได้แน่นจริงๆ การใช้งาน หนึ่ง วันสบายสบายสบายเลย เข้าวันที่ สอง ก็ยังหายห่วงได้อยู่นะครับสำหรับ Tecno POVA 6 เครื่องนี้หากเราใช้งานแบบไม่เล่นเกมนะ หรือว่าไม่ดูวิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ยใช้แบบ daily use ทั่วไปเล่นเน็ตเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเข้าวันที่ สอง สบายจริงๆครับสำหรับ Tecno POVA 6 แถมรองรับการชาร์จที่ค่อนข้างน่าจะไวใน rate ราคานี้ที่สุดแล้วมั้ง เพราะรองรับการชาร์จกำลังไฟสูงสุดถึง เจ็ดสิบ วัตต์ครับ กับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์อนะ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มจาก ศูนย์ ถึง ร้อย ใน ห้าสิบ นาทีครับ ค่อนข้างที่จะไวครับ เรียกได้ว่าชาร์จไวกว่าสมาร์ทโฟนที่มีแบตน้อยกว่าถึง สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แบบ ชาร์จไวกว่าเยอะเลยครับสำหรับ Tecno POVA 6 ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะประทับใจนะสำหรับตัวผมแล้ว Tecno POVA 6 มันตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านเลย รวมถึงลำโพงในการใช้งานก็ตามนะ เพราะลำโพงในการใช้งานของ Tecno POVA 6 เครื่องนี้เป็นลำโพงคู่บนล่างครับลำโพงด้านบนแยกจากลำโพงสนทนานะครับ จะอยู่ทางด้านขอบเครื่องด้านบนเลย ค่อนข้างที่จะให้เสียงมิติที่ดี และเสียงที่ดังประทับใจใน rate ราคานี้ โอเค ตอบโจทย์มากจริง ๆสำหรับ Tecno POVA 6 ออกแบบมาเพื่อสาย Entertainment จริงๆอ่ะที่ต้องการหน้าจอเที่ยงตรง ต้องการเสียงลำโพงดัง ๆ มันตอบโจทย์ได้ในเครื่องเดียวและ ส่วนเรื่องสุดท้ายในวันนี้ก็คือเรื่องของกล้อง Tecno POVA 6 เครื่องนี้ครับ Tecno POVA 6 เครื่องนี้นะครับเป็นกล้องที่ผมค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ครับ ด้วยกล้องหลังระยะ ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซล f หนึ่งจุดเจ็ดห้า สามารถซูมดิจิตอลได้ไกลสุด สิบ เท่า และมีเซ็นเซอร์วัดแสงเพื่อความเที่ยงตรงของสีสัน โดยผลลัพธ์ที่ได้คือดีมากครับ ทั้งความเที่ยงตรงของสีสัน การทำ เอช ดี อาร์ ในการถ่ายย้อนแสงทำออกมาได้สวยงาม แถม detail ของภาพยังเก็บได้ยอดเยี่ยม ตั้งแต่ระยะทั่วไปไปจนถึงระยะ หก เท่าเลยครับ ค่อนข้างที่จะประทับใจในการถ่ายรูปด้วย Tecno POVA 6 เครื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย landscape หรือการถ่ายอาหารอะไรต่างๆ การถ่ายท่องเที่ยวเนี่ย มันเอาอยู่ได้ผ่านกล้องเลนส์หลักเลนส์เดียวเท่านั้น ทั้งระยะทั่วไปและดิจิตอลซูม และที่สำคัญนะครับ Tecno POVA 6 รองรับการถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังความละเอียด สอง เค สามสิบ เอฟ พี เอส นี่ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่เอาอยู่ในหลากหลายด้านไม่ใช่เพียงแค่การเล่นเกมเท่านั้นนะ แต่เรื่องของหน้าจอที่มีความเที่ยงตรงเกินกว่าที่เราจะหาได้ใน rate ราคานี้ ความสว่างหน้าจอที่สูง หรือแม้แต่ลำโพงที่เป็นลำโพงคู่และ และยังมีกล้องเดี่ยวที่เป็นกล้องเดี่ยวที่เราสามารถไว้ใจได้จริงๆครับในการถ่ายภาพ โอเคครับสำหรับคลิปรีวิว Tecno POVA 6 เนี่ย ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ หากใครมีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันทีครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ